กล่าวสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Poon Zaza TV นะ วันนี้เราจะมาเล่นการ์ดไฟ Vanguard เอเรียนไลน์กันเช่นเคยอุ้ยเจอเกียร์เหมือนกันไหมเนี่ยหรือว่าเกียร์คนละสาย <laughs> ผมเล่นมันวันนี้จะมาเล่นเกียร์คอนิเคิลสายโคโนเจตนะครับผม ดูซิว่าผมจะ draw ได้โคโนเจตหรือไม่ มันไม่มีโคโนเจตเนี่ยสิเก็บไปเลย2ใบ จั่วจั่วนี่ไงโคโนเจตมัน next stage H จ้า หัวด้วยกูได้หัวด้วยอยากเริ่มหลังอะ draw ไลค์ครับผม จั่วหนึ่ง skill ครับผมเปิดการ์ด5ใบมันจะกอง1 2 3 4 5หาเกรด3ขึ้นมือซึ่งไม่มี อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว ผมอัดหลายคลิปมากเลยแต่โนเจตมันไม่ขึ้นมือผมเลยไม่ลงอะไรเงี้ย แต่ไม่ขึ้นมือผมก็ชนะได้นะ <laughs> ไม่ในโม่นะฮะ พูดเรื่องจริงนะฮะ มาแล้วอ่ะ Steam Blade Dragon เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกแวนรีของภาค G มานะ พวกรี skill มาเนี่ยมันจะมีตัวแบบพวกเปิด5นะครับขึ้นมือ1ขึ้นเกรด3มือ1และทิ้งมือ1เนี่ยแทบทุก deck เลยนะครับอย่าง อะไรอะ ลัสการ์ดไม่รู้ว่า G หรือเปล่าไม่น่าใช่ นะ ไลท์ครับผม เดี๋ยวนะ คอ skill ฮอตโซ่พวกลัสการ์ดคาเลต อาชาอะไรอย่างงี้ เปิด5หาเกรด3เยี่ยม เอาขึ้นมือ เอาโคโนเจ็ตดราก้อนขึ้นมือครับผมแค่นี้ผมก็ไม่สคูเกตแล้ว แล้วก็ทิ้งการมือ1ใบ ตัวนี้ก็จะบวก 5,000 เนาะเมื่อเห็นการทิ้งการ์ดนะฮะ คาบุ skill ของคาบุครับผม counter blast 1นะฮะทิ้งการ์ดมือ1ใบ แล้วก็ จี บวก Vanguard นะครับได้ life เพิ่มขึ้น1นะโอเค ตีเลยนะครับ 15,000 ที่ twin drive ครับผม critical ครับผม cri Vanguard second check critical ครับผม cri Vanguard โมเจียจัดโอ้โหได้ฮิวด้วย draw ด้วยเจือ draw อีกแล้ว ติด draw เยอะจัดเลยไม่เป็นไรตีเข้าอยู่ 43,000 อ่ะ นี้น่าจะทิ้ง2ใบเนี่ย โอเคจบเจอนะผม Smoke Gear ตัวตระกุงเนี่ยนี่ Smoke Gear นี่ Steam Base แล้วก็ Chrono Dragon Next Stage แล้วก็ Next Jet Chrono Dragon G J แล้วมัวมัวหมดแล้ว มาแล้วครับผม Steam Blade Steam Breath Dragon หาไม่เจอละเซ่ไม่เจอละเซ่ ฉันรู้นะฉันเห็นความอับอายของแกอยู่ที่ใบหน้านะ คามุครับผมเหมือนกันเลย นี่เขาจะ <laughs> สวนทิ้งผมหรือเปล่าสวนตะวัน ไม่ใช่สวนตะวันสิ โอ้ยสตรีมเบสบวก 5,000 นะฮะ ตีเลีย หยอกหยอกหยอก สองได้ไปแล้วกันกลัวโดนแบบผม เอ้ย กูลืมมันบวก 5,000 ดีกว่า โนกาแล้วกัน <laughs> เด็กตัวเองแท้ๆลืมได้ไง ลืมได้อย่างไรนี่ ตัวอะไรเนี่ย ฮิว ได้ฮิวด้วยเอ้ย ปล่อยไป ไม่มีทริคจ้า เอาตีแวนนี้ก็สวยสิครับ ให้แดมผมอย่างนี้นะครับ กาดครับ Stand and draw ไล่ครับผมโคโนเจตโดรกง G ไม่ใช่ G สิ what the fuck G อีกแล้วนะครับ เรียกเป็น G ตลอด เกโตอิมาจิกิโต Force one ขอครับผม แวนการ์ดครับผม ทิ้งการ์ดไว้มือหนึ่งใบครับผมไอ้นี่นะครับที่บอกว่ามันสามารถเป็นเกรด1เกรด2หรือเกรด3มือทิ้งได้นะครับ เป็นเกรด3นั่นเอง Strike Generation อ่ะไม่ใช่ Strike แหละ แต่ก็เกรด4มัน Superior Life คล้ายๆกัน อีกคือชื่อ Metallica Phoenix Metallica นะครับ ได้มี3ไดนะครับผม เป็นเกรด4ที่มี3ไดนะครับ เยี่ยมเลย คาบุนะครับ skill ของคาบุทิ้งการ์ดไว้มือหนึ่งใบนะครับผม VG get one drive โอเค Battle ฮะ เอาที่บาร์ด้วยลืม ทีมเบสบวก5,000นะโอเค เอานี่ตีข้างไปก่อนนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเก่งนะ <laughs> ก็คาบุเหมือนกันนะเขายอมเสีย20,000เลยนะ คุ้มคุ้ม แล้วมันตีไป คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ Draw triggers พลังข้างจัว Second check Chrono Dragon Dexter Third check Bearing River Final check ไม่มี trigger เนี่ย Heal trigger ว่ะ โอเค ผมต้องตี van skill ทำงานครับผม มันบวก 5,000 ตามเกรดของ van นะครับผม van เป็น เกรด4ก็บวกไป 20,000นะครับ จากนั้น strike out เรียกว่าตายดีกว่า เรียกว่า retire เกรด4นะครับผม จบเจอ ตัวนี้นี่ตัวปั๊มพลังที่ดีนะฮะ ใส่มาไว้ <gasps> Chronofang Tiger ไม่ได้เล่นเจ็ตงั้นหรือ โอ้ไม่ นี่แก skill ของ Vanguard นะครับผม Stride Generation เอาไงดี turn หน้าจะรอด turn นี้จะรอดไหมนะ คาบุผมจะโดนตีตายก่อนหรือไม่ เอ้าเมทัลลิก้าเหมือนกัน มันใจเดียวกันเลยนี่หว่า คามุ โอเค ผมเข้าใจ <laughs> ผมเข้าใจคาบุมันสุดแกร่ง มันได้เพิ่ม drive เก่งมากเลยนะคาบุเนี่ย ผมเชียร์เลย โคตรเชียร์แม่งเก่งจริงนะฮะ แม่งสี่ได้ว่ะ น่ากลัวตรงนี้เนี่ยแหละ เลียเหรอ เลียก็ no guard อะถ้าตีเลียอะ อ๋อ โอ้ แบทเทิลเฟสสวรรค์อากาศ โอ้ sorry มันถูกบายด้วยลืมนะครับ no guard แล้วกัน คาบุแรงกว่านะครับ ถ้ามันเช็คเจอ trig อย่า trig อย่า trig ไม่มีล็อก ฮิว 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 ฮิวอีกแล้ว ออกครบทุกใบแล้วบางเนี่ย 4ใบแล้วเนี่ยโหล เช็คไดทริกเกอร์ มาดิ ฮิวมาฮิวกลับไม่โกงฮะ ฮิวมาฮิวกลับไม่โกง เอา เมทัลลิก้าลง drop นะ เมทัลลิก้า3 2ใบ โอเค คามู คามู กูว่าแล้ว คามูกูต้องโดน กูให้ก็ได้ กูยอมหรอก ยอมหรอก การไม่พอหรอก <laughs> การไม่ได้หรอก ไอ้สัส คาตาบา1จั่ว อันนี้คาตาบา4ได้ด้วย อ๋อ แต่ถ้าคาตาบา4ได้จั่ว แต่ถ้า มันจะลดคาตาบาตาม เกรด4ดิ เหรอ งงว่ะ งงว่า skill แบบนี้ทำออกมาเพื่ออะไรนะ Stand and Draw ครับผม โอเค จั่วก่อนแล้วกัน เราอยากจั่วนะ คอครับผม ฝั่งนี้กัน โอเค เอา next stage จากใต้กอง โซบลัส2จั่ว1ปึ๊บ เอ้ย next เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะนี่ตัวเอง บวก 5,000 ครับ Vanguard Staido Generation Chrono Dragon Next Stage มาแล้ว Next Stage ครับผม โอ้ได้ลงสักทีนะฮะ ได้ลงมาเล่นสักทีเนี่ย แบบ นี่ โอเค คอตรงนี้แล้วก็ เอา Steam Bed เอานี่ลงมา โอเค บวก 5,000 อันนี้มา boost ให้ เกรด4นะครับ จะบวก 5,000 เนาะ โอเค battle เลย เอานี่โจมตี Vanguard ก่อน 21,000 แล้วก็ให้ next stage โจมตี Vanguard ครับ Let me think Let me think PG ของคุณอยู่ใน dam 2ใบ ฮิลอยู่บนมือ 2 ใบ ใช่ไหม เออฮิลอยู่มือใบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เหล่าบรรดา trigger ทั้งหลาย เท่าไหร่วะเนี่ย 33 338 Twin Driver Fast Check Heal Trigger Heal ว่ะ ฮิลเหรอ ให้ข้างแหละ ผมต้องให้ข้างอยู่แล้ว Second Check ครับผม Metallica โอเค Vanguard ทิ้ง2ใบ ทิ้งเมทัลิก้ากับคลิ ซูเปอร์ไลท์เป็นโคโนเจ็ตดราก้อนจี เอ้ยโคจีอีกแล้ว อะไรก็จีติดจีเหรอครับ อันนี้คือเข้าแน่ๆแน่นะ นี่น่าจะเข้าแน่ๆครับผม เขาไม่น่ากาดครับ งั้นผมจะไม่กด เปลืองบาร์ Twin Drive ครับผม คีครับผม คี van ครับ second ฮะ ไม่มี trig ครับ อร่อยเลย อร่อยเลย เป็นไง 53,000ไง อร่อยไหมล่ะ เอ้ย PG โอ้ my god เธอหน้าผมโดนแน่ ผมหน้าผมโดนแน่ ผมจะโดน โคโนไทเกอร์เลเบเลียนไหมเนี่ย หรือว่าเขาจะฟาร์มมือต่อไป ยังไง คือหน้าผมโดนแน่ แต่ผมมี2 dam นั่นปล่อยได้ถึง3น่าจะไหวอยู่ เลเบเลียนวะ แต่ชิว โอ้เขาทุ่มสุดตัวได้เนี่ย คือเทอร์นี้เขาต้องทุ่มสุดตัวแล้วอะ บอกเลย ทิ้งการ์ดมันมือ1ใบ van ได้บวก1 drive นะ สโมกเกียร์ สโมกเกียร์2ใบ คามุ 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 มวยคุง ครับหมูครับผมบาสทิ้งมือ1แวนบวกไดรเพิ่มได้กับว่าตอนนี้ เลบิเลียนเนี่ยตีสีได้นะโคตรเกรง แกร่งกล้า มหาศาล แล้วไม่นี้ได้บวกพลังวะเนี่ยอ๋อ ฮะอ๋อจากแวนนี่หว่า เมื่อตีนะครับผม แต่มี3ใบโอเคผมยังกันได้อยู่ชิวก็ไม่ลด งั้นกาดไปก่อน PG ครับผม กาดอยู่แล้วครับผม ไม่กาดก็เย่และเย่แหละอุ้ย อุ้ยเลบิเลียน2ใบเงือบเลยเฮ้ยดอ โอ้ my god ตีท้ายด้วยอะไรจะเก่งปานนี้ อะไรมันจะเก่งปานนี้ ปล่อยจ้ะ ไม่นะ next stage แย่และ แย่และ next stage จั่วอีก มือยัดชาด smoke gear เดี๋ยวนะ เกรด4ผมเด็กหมดเด็กแล้ววะเนี่ยหรือเปล่า หรือเปล่าแซนแอนดรอ ตัวเกรด4ครับ ผมใส่มา7ใบ1นะ2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7เยี่ยมครบแล้ว <laughs> ครบแล้วด้วยอ่ะ เอาไงดีเนี่ย แต่อย่างน้อยสกิลโนเจก็ห้ามเซนติเนลนะฮะ ก็ได้อยู่แหละ คาร์บาการ์ด1ใบทิ้งมือ1ใบ เป็นการได้บวก drive 1นะครับผม สกิลของซีเมคได้บวก 5,000 นะ อย่างน้อยแวนก็ห้ามเซนติเนลอ่ะเขาเช็คบอร์ดด้วย เอาวะ มาวะ ขอ 5,000 มาวะ28 PG มา อ้าวไม่มี G อีก No Sentinel มา ไม่มี Sentinel แล้วเอาไง3ได้ด้วย ทิ้งผม1 2 3 4 5 6 7 8 8 9เหลือ7ใบ เครียดแล้วเครียดแล้ว <laughs> ผมก็เครียดแล้ว3ได้เลยนะ3ได้เลยนะ แถมห้าม Sentinel ด้วยนะบาส1บวก 5,000 ห้าม Sentinel นะ แข็งแกร่งสินะ ไม่ยอม PG ข้างตั้งแต่แรก เป็นไงล่ะ มือเยอะแต่มีเลบิเลียน2ใบก็จริง PG ใบหนึ่งอีก4ใบที่จั่วมาคืออะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะเป็น12,000ใบเปล่าวะแล้วก็อะไรไม่รู้อีก2ใบประมาณนั้นนะ ไงการ์ดได้ไหม โนการ์ดว่ะ triple drive ครับผม heal พลัง van second check ครับผม third ครับ GG จ้า draw พลังจั่วBPG อยู่ เคซีหมด deck แล้วอะ ไอ้นี่มันไม่ขึ้นมือถ้าขึ้นมือแล้วได้ไต next stage จบสวยๆอีกรอบหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเควันนี้ก็พอใจละนะ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมนะครับขอบคุณสำหรับกดแหละ <laughs> ขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมาและขอบคุณที่เล่นมันครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย